ท่านวโยคาวจรทั้งหลาย วันนี้พูดกันถึงปฏิปทาของท่านผู้เฒ่าต่อไป ย้อนสักนิดนะครับ แต่ว่าจุดที่เว้นไว้ตอนนั้นมันเข้าไปหน่อยเดียวเท่านั้นในคัดเศษหน้าก่อน แต่ความจริงเรื่องการศึกษาปฏิปทาปฏิบัติ กระผมอยากจะขอร้องท่านทั้งหลาย ว่าขอได้โปรดตั้งใจทำให้เต็มความสามารถ คือความสามารถมีเท่าไรทำเท่านั้นเวลาที่ท่านปฏิบัติการงานอยู่ สำหรับท่านทั้งหลายนี่ผมขอชม พระของเราปีนี้ดีมาก ผมขอชมเป็นกรณีพิเศษแต่ทุกปีก็ดี แต่มันมีดีจอมปลอมก็มีที่จริงๆก็มี โดยเฉพาะอย่างยิ่งของสงฆ์ มีคนเสนอซื้ออย่างนั้นซื้ออย่างนี้เครื่องใช้เครื่องมือแต่เวลาทำแล้วก็ทิ้งก็ขว้างก็มาเบิกไม่มีคนเก็บรักษา แต่ปีนี้ปีพ.ศ. 2520 ผมขอชมเชยเป็นพิเศษ มีทั้งช่างมีทั้งคนรักษามีทั้งพระแนะนำว่าควรจะทำโน่นควรจะมีนี่ป้องกันอย่างนั้นป้องกันอย่างนี้ นี่ผมถือว่าเป็นโชคใหญ่ของผมจริงๆ เป็นโชคจริงๆมีคนมีความรู้มีคนมีความละเอียดรักของรักพระพุทธศาสนา ทั้งถ้าในเมื่อมีข่าวว่าจะมีอันตรายกับเขตของพระศาสนาท่านทั้งหลายก็พร้อมพลีชีพเพื่อพระศาสนา ไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยอยู่เวรอยู่ยามซึ่งกันและกันให้ความปลอดภัยกับสมบัติของพระศาสนา ผมปลื้มใจมาก แต่พูดตามส่วนจริงๆผมขอปลื้มใจมากผมขอให้พระปีนี้ควรจะเป็นตัวอย่างของพระปีต่อๆไป และบุคคลทั้งหลายที่ยังมีจะกำลังใจไม่เท่ากับท่านทั้งหลายที่ทำงานเป็นสาธารณประโยชน์เพื่อรักษาทรัพย์สินพุทธศาสนาก็ดี และทำใจเข้าถึงอารมณ์ละความโลภละความ ละยศถาบรรดาศักดิ์ละความโลภโมโทสันอันนี้เป็นจุดสำคัญที่สุด คือการที่เราบวชเข้ามานี่มันต้องมีจุดใดจุดหนึ่งเป็นความมุ่งหมาย เพราะว่าทานอภัยที่จะกล่าวทั้งตัวของผมสักนิดหนึ่ง ว่าเมื่อผมจะบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาผมก็มีอาชีพประจำ แล้วก็อาชีพนั้นผมคิดว่าผมตัดไปเลย ถ้าหากว่าผมจะพึง สึกไปใหม่อยู่ไม่ได้จะตายเพราะไม่มีอาชีพจะกินก็ยอมในเมื่อเป็นมนุษย์คำว่าไม่สามารถจะต้องไม่มี อารมณ์คงตั้งผมว่าตั้งไว้สองจุดคือหนึ่งถ้าผมรักผู้หญิงอยากจะแต่งงานกับเขา ผมจะสึกทันทีไม่ผ้ากาสาวพัดนี่มัวหมอง เพราะเหตุแห่งเอากาผ้ากาสาวพัดมาทรงตัวแล้วก็ยังจะไปรักผู้หญิง รายการที่สองความร่ำรวยในทรัพย์สินจะต้องไม่มีในผมถ้าผมอยากร่ำรวยผมก็ต้องไม่บวช เพราะไม่บวชผมมีเงินเดือนกิน มันจะมากมันจะน้อยยังไงก็ช่างเราหากินหาใช้ได้ในเมื่อเรามาบวชเราจะสะสม ทรัพย์สินไว้ทำไม นั้นท่านจะเห็นว่าเวลานี้เฉพาะอย่างยิ่งเอาเรื่องคัดเศษจริงๆเวลานี้เนี่ยผมยังขาดเงินที่เป็นทุนอยู่อีกทั้ง100,000 บาทไอ้คำว่าขาดนี่ไม่ใช่หมายความว่าขาดอะไร คือว่าทุนที่มันยังไม่เข้ามานะ ถ้าเสกเครื่องทั้งหมดที่ทำการถ่ายทอดเครื่องถ่ายทอดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทาน ราคา 40,000 บาทเศษ แล้วก็พระองค์ก็ทรงพระราชทานนี้พระองค์สั่งจากต่างประเทศโดยตรงผมทราบว่าในประเทศเรานี่ราคา 122,000 เศษ แล้วก็ทรงพระราชทานทรัพย์มาเพื่อค่าค่าเศษเป็นธรรมทานอีก 50,000 บาท นี่พระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณเป็นธรรมทาน รวมแล้ว 90,000 บาทเศษ นี่เฉพาะธรรมทานของพระองค์ในด้านนี้นะ แล้วก็ถ้าไปรวมกับ งานฝังลูกนิมิตเขาด้วยของพระองค์ตกแสนแล้ว แต่ความจริงถ้าเงินที่100,000 บาทเศษนี่ผมเอาเข้ามา เจือจุนทุนเท่าที่ลงไปไม่ได้ก็ต้องถือว่าเป็นเงินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งนี้เพราะอะไรเขาบอกว่าขายได้กำไร ขายนั้นได้กำไรจริง แต่ถ้าว่าที่ถ้าไม่ขายผมเข็ดในหนังสือ คนไม่ชอบอ่านแต่ว่าชอบขอแล้วไปวางทิ้งพอหนังสือขายคราวหนังสือก็ขึ้นราคา คนอื่นเขาขายขึ้นราคาแต่คนที่ไปวางทิ้งนั้นน่าเสียดายแต่คนอ่านไม่ได้อ่าน นี่ถ้าแจกเท่าไหร่ก็ไม่พอแจกก็ขายในราคาขาดทุนอยู่แล้ว ถ้าจะไปดูต้นทุน ต้นฉบับ ที่กองสุมอยู่ภายในนี่มันราคาแสนเศษ ท่านขายไม่ได้ เพราะเป็นแม่บท ทำการสำรองไว้ส่วนที่เสียเขารับไปฟังเอามาคืนให้แล้วก็ต้องเปลี่ยนใหม่อันนี้จำเป็นต้องทำแบบนั้น อะไรก็ตามของมันต้องเสียเสียแล้วก็เขาฟังไม่รู้เรื่องก็มาคืนนี่ขอท่านผู้รับฟังทุกท่านโปรดทราบ ว่าฟังไม่ชัดเบาเกินไปแล้วติดไม่หมดส่งมาคืนเปลี่ยนใหม่ได้ทันทีไม่ต้องเกรงใจ เงินส่วนนี้ผมถือว่าผมทำเพื่อธรรมทานไม่ได้มุ่งมรรคผลใดๆหรือไม่ได้มุ่งผลประโยชน์ให้กับเนื้อที่เข้ากระเป๋าร่ำรวยทำไมไม่ปรารถนา ถ้าหากว่าถามว่าไม่ปรารถนาทำไมยังขายเพราะว่าเคล็ดถ้าทำแจกกันเดียวก็หมดแต่เอาไปวางทิ้งกัน คนไทยเรานี่ถ้าไม่เสียสตางค์สมั่งไม่รักของ แต่เนื้อแท้จริงๆก็มีหลายท่านมีมากท่านไอ้ที่ขาดไปเนี่ยมันอย่างนี้ด้วยผมบอกให้ฟัง บางทีก็สั่งซื้อมา10 คาเศษผมนึกเอ๊ะอาจคาเศษต่อไปนี่ก็ดีเขาคงไม่ทราบผมก็แถมต่อ นี่ผมก็ต้องซื้อสตางค์เอาสตางค์ไปซื้อจากเจ้าหน้าที่การบัญชีผู้ควบคุม แล้วก็ส่งไปให้ แต่เงินจำนวนนี้ผมไม่ได้ ลงบัญชีไว้ถือว่าเป็นเรื่องของผมเงินญาติโยมให้ผมมานี่ ผมส่งไปก็เป็นธรรมทาน บัญชีแม่งขาดเท่าไหร่ก็ผสมของผมไปด้วยเท่านั้น เพราะนั้นว่าเวลานี้100,000 บาทเศษที่เงินยังขาดอยู่ที่ยังไม่เข้ามาและคงไม่เข้ามาเต็มหรอกเพราะผมแจกเรื่อยๆใครมีศรัทธามาจดหมายมาพูดเรื่องไม่พอใจในความเป็นอยู่มีความวุ่นวายของโลกผมให้ทันที ให้แต่ไม่ใช่ให้หมดนะคืนให้หมดผมไม่มีสตังค์ผมก็ไม่ให้ผมต้องมีสตังค์ไปซื้อคัสเศษจากเจ้าหน้าที่ส่วนกลาง ที่เมื่อถึงแล้วว่าท่านคุมบัญชีกันอยู่ผมก็ถ้าไม่มีตังค์จ่ายผมก็ไม่ให้ ถ้ามีตังค์จ่ายผมก็ให้เพราะรู้แล้วว่าเงินส่วนตัวของผมเป็นเงินของวัดไปหมด ก็คุยกันต่อไป ย้อนนิดหนึ่ง ท่านบอกว่าวันนี้ตอนเช้าได้เข้าอภิญญาพระสมาบัติหนัก ได้ผลเป็นพิเศษเวลาค่ำ เมื่อเอนตัวลงนอนเจอวิปัสสนาต่อ ได้พบพระใหญ่คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแย้มพระโอษฐ์แต่ตัวท่านใหญ่มากเห็นจะเป็นพระพุทธกัสสป ท่านบันทึกไว้อย่างนั้นว่าท่านสังเกตพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระกายวรกายก็ใหญ่ แต่เวลาพระพุทธกัสสปเสด็จรู้สึกว่าท่านใหญ่กว่า ใหญ่กว่ามาก ท่านทรงยิ้ม ตอนนี้ท่านเขียนว่าเรานั่งเจริญ นี่ท่านทำทั้งนั่งทั้งนอนทั้งยืนทั้งเดินนะสังเกตให้ดีนะจงกรมก็เอาไอ้จงกรมไปจงกรมมามันเมื่อยขาก็ยืน ยืนเฉยยืนเฉยมั่งเดินมั่งนั่งมั่งนอนมั่งว่าดะ อิริยาบถสี่ไม่คลาด จิตทรงสมาบัติตลอดวัน ท่านบอกว่านั่งเจริญ ท่านว่ายังไงนะ เพราะมีไม้ติดหิน หลายอันคือไม้มันวางติดอยู่ที่หิน อยู่หลายอัน แล้วพระใหญ่ท่านก็มาถึงหยิบไม้ไปหมด หยิบไม้ไปหมดนะ แต่ถ้าว่ามีตอนท้ายบอกเหลืออันเดียว หยิบไม้ไปเกือบหมดดีกว่าท่านบอกว่าหมดแต่ว่าเหลือไว้อันเดียวก็แปลเข้าใจกัน ท่านจึงได้กราบทูลถามพระใหญ่ท่านว่า ทำไมไม่เอาไปให้หมดครับ พระใหญ่ท่านก็บอกว่าอวิชชายังไม่เอาไป จะทิ้งไว้ที่นี่ก่อน มันยังหนามันยังหนักมากมันยังไม่เกลี้ยงไม่เกลาไม่เบาไม่สะอาด อวิชชานี่ฉันยังไม่เอาไปฉันทิ้งไว้ที่นี่ จะไปเมื่อถึงเวลาสมควรเอาละสิไหมล่ะ นี่มาตีใบ้เข้าแล้ว เนี่ยเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพุทธกัสสป นี่ใครไม่เชื่อก็ทำให้ได้ปัญญาสินะ ใครไม่เชื่อท่านก็ทำให้ได้ปัญญาเสีย แล้วก็ใช้วิปัสสนาญาณให้สมควรมาช่วยกันแก้ไข มาช่วยกันค้นคว้าพระพุทธศาสนาด้วยการปฏิบัติดีกว่า การค้นคว้าพระพุทธศาสนาด้วยตำราดี ผมเห็นชอบด้วย แต่ค้นคว้าด้วยตำรานั่นดีแต่ก็มาช่วยกันค้นคว้าในด้านการปฏิบัติด้วยเพราะด้านตำราเนี่ยผมเคยพังมาแล้ว เพียงแค่ปฐมฌานบอกว่ามีวิตกวิจารปีติสุขเอกคตา ทุติยฌานตัดวิตกวิจารพอเจริญสมาธิจิตเข้าพอจิตเข้าถึงฌานที่สองคือทุติยฌาน คำภาวนาหายไปไม่รู้เรื่องว่าเป็นอะไร นี่การค้นคว้าด้วยตำราก็ควรจะค้นคว้าในทางปฏิบัติด้วยเวลานี้ยังไม่สายเกินไป คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังมีครบ อย่าคิดว่ามรรคผลจะไม่มีในสมัยนี้ เพราะปรากฏว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระชินสีห์ยังสมบูรณ์เพียงใดต้องถือว่ามรรคผลยังสมบูรณ์อยู่ ไอ้ต้นเหมือนกับต้นไม้ใหญ่ที่มีดอกมีผลมาก ดอกสวยกลิ่นหอมผลมีรสหวาน เต็มไปหมดแต่เราไม่สามารถที่จะดึงเอาดอกไม้และผลไม้มากินมาใช้ได้ เราจะหาว่าต้นไม้นั้นไม่มีดอกไม่มีผลไม่ได้ ต้องถือว่าเราไม่สามารถดีกว่า นี่ท่านสำหรับท่านผู้เฒ่าท่านเป็นนักอะไร ท่านก็เป็นนักกินนะดินักกินนักทัดดอกตรงดอกไม้ ในเมื่อท่านเห็นต้นไม้ใหญ่มีสาขาใหญ่ดอกผลยังสมบูรณ์ท่านก็พยายามทุกอย่างว่าจะกินผลที่มันสุก ที่สุดอร่อยที่สุดคืออรหันต์ให้ได้ นี่ย้อนไปนิดว่าในเมื่อพระใหญ่ท่านมาหยิบไม้ไป9 อัน อีกอันหนึ่งไม่เอาถามท่านถามว่าทำไมจึงไม่เอาไปท่านบอกว่าอวิชชา ฉันยังไม่เอาไป จะไปมาถึงเวลาสมควร ท่านหมายเหตุไว้ว่าขณะที่นั่งทำสมาธิอยู่ตอนนั้น ลำพึงถึงกิเลสในสังโยชน์10 ประการ ท่านว่าท่านทำได้ดูเหมือนว่าทุกอย่าง ได้หมด เหลือแต่วิชา สงสัยไหม เหลือวิชามันต้องมีจิตสังเกต เพราะว่าท่านที่ได้ปัญญาสมาบัติ อภิญญาสมาบัติสามารถพิสูจน์จิตของตนเองได้ ว่าสีมันใสขนาดไหนมันสะอาดแล้วหรือยังเวลานี้ถ้าเป็นฌานโลกีเวลานี้จิตจิตตั้งอยู่ขนาดไหนฌานเท่าไหร่ แต่ด้านวิปัสสนาญาณเขาต้องดูกันได้อีกจุดหนึ่งคือจิตจุดเดียวกันแต่ว่าสีของจิตมันจะไม่เหมือนกัน นี่ว่าไปตามแบบฉบับของท่าน ท่านบอกว่าติดอยู่วิชานิดเดียว อวิชชาตัวนี้ติดต้องติดจุดนิดหนึ่งเพราะว่า9อย่างหมดหรืออีกอย่างเดียว แล้วไปตัดกันตรงไหนก็ไปตัดกันตรงสกายทิฏฐิ คือตัวแรก คำบันทึกของท่านวันที่3 สิงหาคม 2506 ขึ้น13 ค่ำเดือน 9เช้าวันนี้มีเวลาเจริญสมณธรรม เพียง1 ชั่วโมง <coughs> ดูสิ ท่านไม่มีเวลาว่างจริงๆคือมีเวลาเจริญสมณธรรมจริงๆนี่หมายความว่างจากแขกว่างจากคน ว่างนิดหนึ่งท่านไม่ปล่อยเวลาให้ว่างเดินไปบิณฑบาตก็ทำ ตื่นเช้ามืดก็ส่งเดินไปบิณฑบาตก็ใคร่ครวญพิจารณาภาวนา เวลาฉันอาหารก็พิจารณาเป็นอาหาเรปฏิกูลสัญญาเป็นไตรลักษณญาณ ฉันอาหารว่างจากทำวัดทำวัดก็ใช้อารมณ์พระกรรมฐานคือสมาธิทรงตัวปากก็ว่าไปใจไปตามเรื่อง ใจไปตามเรื่องในด้านวิปัสสนาญาณ หลังจากฉันอาหารแล้วมานั่งได้เพียง1 ชั่วโมง นั่งหรือนอนไม่ทราบองค์นี้ไม่แน่ เพราะว่าท่านไม่ถือว่านั่งและนอนสำคัญกว่ากันอิริยาบถต้องการแบบไหนท่านทำแบบนั้น ท่านบอกว่าทำได้เพียง1 ชั่วโมงก็มีแขกมาหา ขณะเจริญจิตเข้าสู่อะไรเนาะ อ๋อจิตเข้าสู่มรรคพานใช่แล้ว เหลือวิชานิดเดียวเข้าจิตเข้าสู่นิพพานนี่ท่านทั้งหลายฟังแล้วก็จำให้ดีนะ ท่านก็ยกอารมณ์ของจิตเข้าไปอยู่ที่สภาวะพระนิพพานเลยไม่ใช่จิตนึกถึงพระนิพพาน ถ้าจิตเข้าถึงพระนิพพานอารมณ์มันแจ่มใสสบายมีอารมณ์เป็นสุขเบาๆเยือกเย็นทุกอย่างสบายจริงๆไม่มีอะไรเป็นทุกข์ไม่มีอารมณ์หนักจิตมันเป็นสุขฉะนั้นจึงได้ชอบไปพักกันที่นิพพานมาก ท่านบอกขณะที่เข้าไปถึงพระนิพพานพบท่านพระมหากัจจายนะอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนา และสักครู่หนึ่งก็พบสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทานโอวาทเป็นบุตรชาแบบถามแบบตอบ นี่ตอนนี้ท่านเว้นไว้นี่ผมก็เห็นว่าคงไปตอบเรื่องขันธ์ห้าแล้วมั้ง แต่ฉันทะกับราคะผมไม่เดาในตอนนี้นะ เพราะท่านทิ้งไว้ผมไม่เดาไปย้อนดูคำสอนเก่าที่พระโมคคัลลานะสอนก็แล้วกัน ว่าไม่มีการยึดถืออะไรว่าอะไรมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ขันธ์ห้าเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ความหิวเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ความกระหายเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ปวดอุจจาระปัสสาวะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์การป่วยไข้ไม่สบายเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ เขาด่าเธอเธอฟังคำด่าเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ถ้าใจเกาะอะไรพวกนี้เป็นต้น การพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นสุขหรือเป็นทุกข์การจะต้องตายเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ การเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะจากนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานมนุษย์เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ก็ว่าไป ท่านถามแล้วตอบตอบแล้วถามนี่ผมเดา ถ้าไม่ได้เขียนไว้ ผมเข้าใจว่าเป็นทำนองนั้น แล้วก็ท่านถามท่านตอบท่านบอกว่าอะไรนะท่านเขียนไว้ว่าไง ถือความยึดถือขันธ์ห้าขันธ์สักครู่หนึ่งอ๋อ ถ้าว่าถามตอบเรื่องการยึดขันธ์ห้าสักครู่หนึ่ง เห็นพระเดินมา10 องค์เศษ10 องค์นะเศษนะ องค์หน้าเดินห่าง องค์รองก็เดินห่างเดินห่างๆกัน คือไม่ติดกัน นอกจากนั้นเดินชิดกัน ถ้าท่านฟังให้ดีนะ ฟังกำหนดดีว่าพระเดินมา10 องค์เศษ องค์หน้าเดินห่างไปหน่อย องค์หลังก็เว้นระยะห่างพอสมควร แต่นอกจากนั้นเดินชิดกัน เข้ามาเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ท่านผู้เฒ่าท่านบอกว่าท่านถามท่านอาจารย์ใหญ่คือท่านมหากัจจยนะ ว่าพระที่มานี่เป็นใคร ท่านมหากัจจยนะท่านบอกว่าองค์หน้านั่นก็คือเจ้าคุณเทพประสิทธินายกวัดระฆัง เป็นพระอรหันต์ พระองค์นี้ผมก็สงสัยมานาน สงสัยมานานมากว่าอารมณ์ของท่านว่องไวจริงๆอารมณ์จิตเราจะแวบหนึ่งไม่ได้ท่านจับได้ทุกที ตอนนั้นผมก็ไม่ได้คิดว่าท่านจะเป็นอรหันต์หรือไม่เป็นอรหันต์แต่ผมสงสัย อะไรก็ตามถ้ามีอะไรเกิดขึ้นอย่างคราวหนึ่งร้อยเอกไพบูลย์บวชอยู่กับผม เธอเจริญกรรมฐานวันแรกเห็นคนสี่คนใหญ่ๆมายืนอยู่ใกล้ๆวันต่อมาก็เห็นทุกวันคือเกิดความกลัวก็บอกว่า นั่นเป็นเทวดาที่ท้าวมหาราชส่งมาอารักขา เธอก็ไม่มั่นใจ เมื่อเธอไม่มั่นใจผมก็เลยบอกเอาอย่างนี้ก็แล้วกันวันนี้หาดอกไม้ธูปเทียน ไปหา หลวงพ่อวัดระฆังเถอะ ตอนกลางคืนก็ไปหาเพราะส่งดอกไม้ธูปเทียนไปให้ พระร้อยเอกไพบูลย์กราบท่าน3 ครั้งเงยหน้าขึ้นมา ท่านบอกว่าจะไปกลัวเขาทำไมคนสี่คน เขาเป็นเทวดามารักขาเธอนี่ตอนนี้ไปฉันรับเป็นอาจารย์ของเธอแล้วเธอไม่ต้องกลัวนะ ท่านไม่ได้หลับหูหลับตาอะไรเลยพูดตรงทุกอย่าง ผมก็สงสัยว่าพระองค์นี้มีจริยาคล้ายพระอรหันต์มานานแล้ว ผมจึงได้ยอมเคารพเรียกว่ากราบจะให้กราบตรงเท้าใต้เท้าฝ่าเท้าผมเอาก็ท่านนั้น ท่านดีจริงๆไม่ถือเนื้อไม่ถือตัวแต่ว่าผมก็ไม่ใช่พระพุทธเจ้านี่ผมจะไปนั่งพยากรณ์ว่าท่านเป็นพระอรหันต์ ผมก็ถวายความเคารพท่านเหมือนผมถวายความเคารพพระอรหันต์เท่านั้น แต่ท่านจะเป็นอรหันต์หรือไม่ไม่ทราบแต่นี่ท่านผู้เฒ่าท่านบอกว่าเป็นพระอรหันต์ ท่านบอกว่าพระมหากัจจายนะบอก ก็เป็นเรื่องของท่านถ้าเป็นท่านเป็นพระอรหันต์จริงๆผมถือว่าผมมีบุญมาก เพราะไอ้ผมกราบท่านมาหลายหน กราบที่ไหนท่านนั่งอยู่ผมย่องไปกราบในตักของท่านเลย แล้วพอกราบที่ตักกราบไปครั้งแรกก็ท่านมือจับหัวกดกระตักก็ลูบๆหัวเป่าเพียงบอกเอ๊ะ เอาตกลงตกลงท่านบอกอย่างนี้ หลายครั้งคำว่าตกลงตกลงนี่ผมนึกนะ ผมเห็นท่านมีความว่องไวในอารมณ์ นึกว่าทำใดที่พระคุณเจ้ารูปนี้ได้แล้วขอให้ได้ทำนั้นด้วยในชาตินี้ได้ฉับพลัน แต่ผมนึกเนี่ยผมไม่ได้ออกปากพูด ผมเข้าไปใกล้ท่านไปถึงพวกกราบที่ตักทุกทีท่านจับหัวเป่าพรวดว่าตกลงตกลงตกลง เป็นอันว่าท่านคงจะรู้ใจผม ผมนึก ในเรื่องใจนึกนี่มีเรื่องอยู่เยอะถ้าเล่าทั้งเรื่ององค์นี้แล้วก็เยอะไปดูในอะไรในเรื่องจริงนิทานเล่มหนึ่งเล่มสองไม่ทราบมีเรื่องของท่านอยู่ นี่นึกกล่าวบอกว่าองค์นี้เป็นพระอรหันต์นะ เรียกคุณเทพประสิทธิ์ที่นายกวัดระฆัง พระมหากัจจายนะท่านบอกว่าอย่างนั้น ท่านก็บอกกับท่านผู้เฒ่าต่อไปว่า องค์รองลงไป อยู่จังหวัดปราจีนเป็นพระสกิทาคามีมีหน้าแล้วได้เดินไม่ชิดกันต้องห่าง บารมีเท่ากัน นอกจากนั้นที่ทิ้งจังหวะหน่อยคือนอกจากนั้นเป็นพระโสดาบันทั้งหมด พระที่เป็นพระโสดาบันนี่ประมาณ11องค์ที่บันทึกไว้อย่างนั้น นี่องค์อยู่ไหน องค์รอง อยู่จังหวัดปราจีนแต่ว่าคงไม่ใช่ถ้า11องค์นั้นไม่ใช่คงไม่ใช่ปราจีนทั้งหมด ท่านกล่าวแต่ว่าท่านเจ้าคุณถามสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงเรา คำว่าเราหมายถึงท่านผู้เฒ่า ว่าพระองค์นี้ มานั่งอยู่ยังไงและเป็นอะไร แต่ความจริงท่านเป็นอรหันต์ท่านย่อมรู้แต่ว่าคงจะถามเพื่ออะไรสักอย่างหนึ่ง เพื่อผลของเราที่จะเพึงได้กระมัง นี่ท่านหมายเหตุไว้นะ ท่านบอกว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสตอบว่า พระองค์นี้ไม่ช้าจะได้พระอรหันต์ เพราะเดิมปรารถนาพุทธภูมิ เมื่อมากลับจากพุทธภูมิเป็นสาวกภูมิอย่างนี้ย่อมได้ผลฉับพลัน แหมฉับพลันก็ลอกกันเหงือกแดงเลย นี่ใช้เวลาจะ2 เดือนได้เปล่าก็ไม่ทราบ ต่อมาท่านบอกว่าเราคำนึงถึงอารมณ์ที่ได้พบเห็น และก็ได้ฟังคิดว่า อาจจะเป็นอารมณ์เลื่อนลอยเอาอีกแล้วสังเกตดูท่านสิ ท่านบอกว่านี่ท่านไม่เชื่อตัวท่านจริงๆเลยนะ เห็นอย่างนั้นพบอย่างนั้นทั้งอยู่ในพิญญาพละสมาบัติ และจิตตัวอารมณ์ตัวนั้นไปนั่งอยู่ที่พระนิพพานเห็นแล้วได้ยินแล้วท่านก็คิดว่ามันอาจจะเป็นความฝันเลื่อนลอยไปก็ได้ จึงได้เข้าไปหาพระโมคคัลลานะทูลกราบถามท่านว่า อารมณ์ที่มีความรู้สึกอย่างนี้มันเป็นอารมณ์เลื่อนลอยและเป็นของจริง พระมหาโมคคัลลาท่านก็บอกว่านี่คุณ สงสัยกันทั้งชาติแต่ความจริงมันกี่หลายชาติมาแล้วละมั้ง ตั้งหน้าตั้งตาสงสัยกันอยู่เรื่อยก็คุณนั่งอยู่กับพระพุทธเจ้าณเวลานั้นคุณใช้อารมณ์อภิญญาพระสมาบัติ ขึ้นมาสภาพทุกอย่างมันไม่มีสภาพเลื่อนลอยแล้วทำไมจะต้องมาถามกันอย่างนี้อีก แต่ไม่เป็นไรสงสัยอะไรก็ถามได้เพื่อความมั่นใจ ท่านก็เลยบอกว่าไอ้เรื่องนั้นนะที่คุณฟังมาทั้งหมดเห็นทั้งหมดเรื่องจริงทุกอย่างไม่ใช่เรื่อง ฝัน หรือไม่จิตเลื่อนลอยมันจริงตามนั้น บันทึกของท่านต่อไปว่าตอนกลางคืน ตั้งใจจะทำใจจะทำให้ดี แต่ว่าเกิดความง่วงและมีอารมณ์ฟุ้งซ่านเกือบจะเสียเรื่อง แต่แล้วก็ข่มเสียได้ปล่อยให้หลับไป เป็นว่าท่านทั้งหลาย เป็นนั้นว่าตอนนี้ท่านผู้เฒ่าท่านหลับไปแล้วนี่นะ หลับแล้วเราก็จะไปปลุกให้ท่านตื่นขึ้นมายังไงพระแก่พระเฒ่าเดี๋ยวจะบาป ที่เราไม่ปลุกให้ตื่นเพราะอะไรเพราะว่ามองดูเวลามันเหลือเวลานาทีเศษ เราก็มาย้ำกันสักนิดดีไหมเพราะพูดเรื่องอะไรมันก็ไม่จบ ว่าปฏิปทาของท่านผู้เฒ่านี่ ผมอยากจะขอร้องท่าน อย่าลืมนะผมพูดซ้ำบ่อยๆว่านับตั้งแต่คาเศษที่11เป็นต้นมา คุณจะเปิดฟังให้มาก แต่ความจริงพระอะไรที่มีปฏิปทาปฏิบัติเพื่อเอาจริง ตอนหลังของท่านผู้เฒ่านี่ผมถวาย และญาติโยมพุทธบริษัทภายในนี่ก็เหมือนกันภายในที่อยู่ในวัดนะท่านนอกวัดไม่แจก ถ้าตั้งใจเอาจริงแล้วก็ผมถวายพระอาตมาให้ ใจพระท่านถ่ายทอดแจกให้ นับตั้งแต่11เป็นต้นไปกี่เกษตรก็ตาม เพื่อเป็นปฏิปทาแห่งการปฏิบัติ แต่ว่าใครที่ไม่ปฏิบัติจริงไม่ไปฟังจริง แล้วก็เห็นบอกว่าให้อยากจะได้แล้วก็มาเอากับเขาไปด้วยเอาไปทิ้งอันนี้เป็นโทษเพราะทำลายของสงฆ์ เข้าใจไหม เพราะทรัพย์สินนี่ถือว่าเป็นทรัพย์สินของสงฆ์ ถึงแม้ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงออกทุนใหญ่ จัดว่าเป็นธรรมทานก็จริงต้องเอาไปใช้ให้มันเป็นธรรมจริงๆ ท่านให้ทำเป็นทาน ไม่ใช่ให้ผลาญเงินของท่านไปร่างเก็บไว้เฉยๆแล้วทำอะไรไม่ได้และอย่าลืมนะ ว่าทุกท่านที่รับไปแล้วจะต้องปฏิบัติให้ได้ตามนั้น อย่างน้อยที่สุดก็มีลีลาคล้ายคลึงกันคือไม่ติดในความโลภไม่ติดในความรักไม่ติดในความโกรธไม่ติดในความหลง ยิ่งจะถือว่าเป็นผู้ให้รับการให้โดยแท้จริงถ้าจิตยังติดอยู่ เอาไปเก็บทิ้งตามเขาแล้วก็ลงนรกก็ตามใจเถอะเอาสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้ว ขอทุกท่านปฏิบัติตามอัธยาศัยพูดมากไม่ได้เวลาเกินไปแล้วสวัสดี